แอล จี บี ที หรือคนกลุ่มเพศหลากหลายจัดว่าเป็นชนกลุ่มน้อยในสังคม ระดับการยอมรับมากน้อยไปในแต่ละรายละเอียดของพื้นที่นั้นๆ สำหรับเมียนมาดินแดนที่ถูกเรียกขานว่าฤาษีแห่งเอเชีย การมีอยู่ของชาว แอล จี บี ที นั้นต้องหลบเร้น แรงต่อต้านมีทั้งจากสังคมทั่วไปและกฎหมายเก่าแก่ที่ตราไว้ตั้งแต่ยุคอาณานิคม ซึ่งยังคงมีผลมาจนถึงทุกวันนี้ นับตั้งแต่การชุมนุมประท้วงครั้งใหญ่ของกลุ่มนักศึกษาและประชาชนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด หลายสิ่งหลายอย่างในเมียนมายังคงไม่เปลี่ยนแปลงมากนัก
L G B T people here. So police can use that
ตรงหน้าเราคือชายวัย สี่สิบแปดปี
and also abuse the law
สวมเสื้อสี เขียวอ่อนสบายตากับลองยี
to arrest anyone.
หรือสรงแบบพม่า
So anyone found in somewhere.
รอยยิ้มอ่อนโยนไม่อาจปิดบังแววตาเศร้าลึกๆหลังแว่น อดีตนักศึกษาหนุ่มผู้อ่อนโยนและเฉลียวฉลาดแห่งมหาวิทยาลัยอันดับหนึ่งของประเทศ หนึ่งในแกนนำในการต่อสู้กับเผด็จการทหารยุคนายพลเนวิน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด หลังถูกปราบปราม อองเมียวมินทิ้งปากกามาจับอาวุธเข้าร่วมกับกลุ่มปัญญาชนพม่าที่หลบหนีไปอยู่ตามแนวชายแดน ที่นั่นเขาพบรักกับนักรบหนุ่มแห่งกองกำลัง แต่รักร่วมเพศเป็นเรื่องต้องห้ามและน่ารังเกียจ แม้แต่กับในขบวนการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย
He died not because of accident. He died because, you know, he was found having an affair with me, and he, he was sent to the front line as a punishment. So I feel like I have to do, you know, for him personally, because out of love. And also, how about other people who are discriminated, who never got a chance to, to tell what their life or love would be to other people.
เรียกร้องเสรีภาพ แต่ก็เต็มไปด้วยอคติและไม่อาจยอมรับในเสรีภาพของคนที่ต่างไปจากตัวเอง เมื่อถูกพบว่ามีความสัมพันธ์กับเพศเดียวกัน คนรักของอองเมียวมินถูกลงโทษด้วยการส่งไปรบที่แนวหน้าและเสียชีวิตที่นั่น
Um, but then, you know, that made me stronger <laughs> on the positive side. You know, I never give up. You know, I know I have to try harder than other people, especially the L G B T people who always put, you know, always three steps behind. So I have to work three steps when other people have only one step.
นักกิจกรรมทางสังคมคนนี้เป็นที่รู้จักทั้งในบ้านเกิดและระดับนานาชาติ เรื่องราวชีวิตของเขาเคยถูกนำไปสร้างเป็นภาพยนตร์สารคดีโดยผู้กำกับหญิงชาวอเมริกันในชื่อเรื่อง This Kind of Love
Don't see me as a problem. I will be the part of the solution if we have the equal rights and equal responsibility and equal respect. This is my message to everyone.
ในสังคมพม่าผู้หญิงและชนกลุ่มน้อยเป็นกลุ่มคนชายขอบสังคมที่ไร้สิทธิ์และถูกกดขี่ รวมถึงชนกลุ่มน้อยทางเพศวิถีด้วย เพราะความเชื่อแน่นแฟ้นที่ว่าชายนั้นสูงส่งกว่าหญิง การเกิดเป็นชายแล้วอยากกลายเป็นหญิงนั้นในพม่าถือว่าเป็นการลดทอนคุณค่าและสถานะของตัวเองลงต่ำเหมือนผู้หญิง ในดินแดนที่ความเกี่ยวพันกับโลกภายนอกยังไม่มาก วิถีชีวิตประจำวันของผู้คนเปลี่ยนแปลงไปอย่างช้าๆ งานวัดยังคงเป็นหนึ่งในความรื่นเริงบันเทิงใจสำหรับคนที่นี่ แม้ในงานจะประดับประดาด้วยหลอดไฟสีสว่างสดใสซึ่งจำเป็นในแง่ของแสงสว่างและการดึงดูดผู้คน แต่บางอย่างก็ไม่จำเป็นต้องพึ่งพาไฟฟ้า ชิงช้าสวรรค์และม้าหมุนเป็นดาวเด่นของงานวัดทุกงาน มันทำงานโดยใช้แรงคนล้วนๆนับเป็นเครื่องเล่นงานวัดในรูปแบบพม่าที่ไม่มีที่ไหนเหมือน เรายืนดูอยู่พักใหญ่มันหมุนวนพาคนนั่งขึ้นสูงลงต่ำได้ไม่ต่างจากการใช้ไฟฟ้าเลย ที่เด็ดกว่านั้นคือไร้เสียงเครื่องยนต์รบกวนด้วย ในแสงสีและความบันเทิงแบบพม่าเราสะดุดตากับหญิงสาวนางหนึ่ง ในเสื้อลูกไม้สีดำและลองยีหรือผ้านุ่งแบบพม่าสีดำแซมดิ้นเงิน ปล่อยผมยาวสยายแต่งหน้าทาปากค่อนข้างเข้ม ล่ามชาวพม่าบอกเราว่าเธอเป็นคนข้ามเพศที่ออกมาทำงานเกี่ยวกับเพศสัมพันธ์ที่ปลอดภัยในกลุ่มคนข้ามเพศด้วยกัน
ရှိတဲ့အတွက်ကြောင့်လဲအော်ဒီလိုကိုကဖွဲ့စည်းတဲ့လှုပ်ရှားတဲ့အခါမျိုးပဲကိုကဒီလိုမျိုး transgender လို့ဝတ်ရတာပေါ့။ကျန်တဲ့အချိန်မှာဆိုရင်တော့မျိုးသားလိုပဲဝတ်တယ်လေ။အဲ့လိုမျိုးဒီလိုပွဲလမ်းသဘင်လေးပါလေးဆိုရင်တော့အခြေအနေကြည့်လှုပ်ရှားပြီးတော့ဝတ်ရဆင်ရတာပေါ့။နည်းနည်းမိုးချုပ်ခံလို့မရဘူးပေါ့။အဲအဲ့လိုမျိုးကိုဘက်ကိုကိုအရန်ကာဗာနေပြီးတော့မှဒီလိုဝတ်စားရတာပေါ့။ဒါကိုကပွဲလဲဖြစ်တယ်ပြီးတော့ဒီရုံးရဲ့ action တစ်ခုအနေနဲ့လာပြီးလှုပ်ရှားပေးလို့ဒါဝတ်တာပါ။ကာပွဲတွေကလွဲပြီးတော့ကျန်တာသိမဝတ်ပါ
เราเดินตามหลังสาวชุดดำไป สังเกตเห็นสายตาของหลายๆคนที่มองตามเธอไปนั้นเหมือนเห็นตัวประหลาด หลังจากไปเดินเที่ยวงานวัดเช้าวันรุ่งขึ้นเรามีนัดกับสาวชุดดำที่บ้านของเธอในชุมชนเล็กๆแห่งหนึ่งชานเมืองย่างกุ้ง สังเกตจากแว่นสายตากับริมฝีปากที่แดงและเรื่อเล็กน้อย ลุงท่าทางใจดีคนนี้คือคนคนเดียวกันกับสาวชุดดำในงานวัดเมื่อคืนนั่นเอง
It look beautiful.
လှတာပဲဟို
တိတ်အမြဲတမ်းကြာကျဉ်းချက်တယ်စိတ်ကျဉ်းချက်တယ်ဒါကြီးနဲ့ဝတ်ထားတာလေတခါတလေပဲအဲ့လိုညဘက်ကလေးပဲဝတ်တာမျိုးတွေအပြင်သွားရင်ဝတ်တယ်အဲဆိုင်ပါနေတော့ဒီလိုယောက်ျားလေးလိုပဲနေပြီ
แม้จะมีลักษณะทางกายภาพเป็นเพศชาย อยู่ในเครื่องแต่งตัวแบบชายแต่เราก็รับรู้ได้ถึงสภาพจิตใจที่แท้จริง
သူကညဘက်မှာအဲ့လို transgender တယောက်တွေ့လိုက်တယ်ဆိုရင်ဒါသူခိုးပဲသူတို့ကအဲ့လိုပြောတာ transgender ဆိုရင်ဒါသူခိုးတွေပဲအဲသူတို့ကဒီယောက်ျားတွေဆီကခိုးဖို့ကြံစည်နေတာဒီစက်ကိစ္စလုပ်ဖို့ကြံစည်နေတာအဲ့လိုမျိုးသူတို့ကသူတို့ရဲ့စိတ်ထဲမှာအဲ့လိုပဲရှိတော့ကိုကဝတ်လိုက်တာလေကိုပါအဲ့လိုထင်သွားပါဆိုတော့တခါတလေကျအမြဲတမ်းမဝတ်ရဲဘူးညဘက်တွေကိုလေအဲ့လိုမျိုးရှိတာအဲသူတို့အမြင်မှာအဲ့လိုဆိုရင်ဒီ transgender တွေအကုန်လုံးကဖောက်ပြန်နေတာဒီဒုစရိုက်တစ်ခုခုကိုလုပ်ဖို့အမြဲကြံစည်နေတဲ့မို့လို့ဒါဝတ်လာတယ်လို့ထင်တာအဲ့ဒါကြောင့်မို့လို့ကိုယ့်ရဲ့ဖြစ်တည်မှုကိုတိတ်ပြီးတော့ကိုမကျွမ်းကျင်တဲ့နေရာတွေမှာဆိုပြဖို့မလွယ်ဘူး
ในสังคมพม่าหากเปิดตัวว่าเป็นคนข้ามเพศแล้วส่วนใหญ่มักจะไม่สามารถอยู่กับครอบครัวได้อีกต่อไป ปัญหาที่เกิดขึ้นมีทั้งพวกเธอเป็นทุกข์และได้รับความรุนแรงจากครอบครัว และครอบครัวก็พบกับความอับอายขายหน้าและสูญเสียความน่านับถือ ทางเลือกเดียวคือการออกจากครอบครัวและก่อกลุ่มอยู่ด้วยกันเป็นชุมชนคนข้ามเพศ
မိသားစုကလက်မခံဘူးလက်မခံဘူးဘလို့မှသူကလက်မခံဘူးအဲသူတို့အသိုင်းအဝိုင်းထဲမှာလည်းဒီလိုမျိုးမရှိဘူးဆိုပြီးတော့အဲအဲ့လိုကိုယ်စကားမပြောဘဲနေတာတွေပြီးရင်ကိုရှုံချတာတွေပေါ့လေပတ်ဝန်းကျင်ကအဲ့လိုရှုံချတာတွေအမျိုးမျိုးခံရတာပေါ့ဒါပေမဲ့အဲ့ဒီဒဏ်တွေကတော့ဟိုတယောက်တည်းမဟုတ်ပါဘူးအကုန်လုံးဒီမှာဗမာပြည်မှာရှိတဲ့ဒီ L G B T တွေအကုန်လုံးကအနည်းနဲ့အများဆိုသလိုပေါ့လေအဲ့လိုခံစားရတာကြီးပါပဲအကုန်လုံးဒါတွေကိုရင်ဆိုင်ပြီးတော့ပဲဆက်ရပ်တည်နေရတာ
ครอบครัวไม่ยอมรับ สังคมรังเกียจ เส้นทางอาชีพการงานของพวกเธอก็ตีบตัน ไม่มีใครอยากรับคนข้ามเพศเข้าทำงานด้วย งานที่รองรับคนข้ามเพศได้มากกว่างานอื่นๆ คือการเป็นช่างทำผมและเสริมสวย ร้านทำผมนี้ไม่ได้แยกเพศ เปิดกว้างรับทำให้ทั้งเพศชายหญิงและเพศอื่นทุกๆเพศ ระหว่างนี้มีลูกค้าเข้ามาใช้บริการพอดีเจ้าของร้านสระและตกแต่งผมให้ลูกค้าอย่างเชี่ยวชาญ พอลูกค้าหมด เราจึงถือโอกาสเป็นลูกค้ารายต่อไป So what you gonna do with my hair?
အခုဘာလုပ်မှာလဲသူဆိုရင်
ပိုပြီးအခုံးလေးဖြစ်သွားအောင်လုပ်ပေးမယ်လေ
It's more rounded
Mm-hmm.
in the shape of mushroom. Like a mushroom.
Oh, mushroom hair. ความสัมพันธ์ในกลุ่มของคนข้ามเพศนี้อยู่บนพื้นฐานของมิตรภาพและความรู้สึกแบบเครือญาติ เป็นเสมือนพี่น้อง แม่ลูก ที่นอกจากจะอยู่เป็นเพื่อน ดูแลช่วยเหลือกันแล้ว ยังมีการถ่ายทอดวิชาความรู้ให้กับกันอีกด้วย
အဲပြီးတော့ဒီဟိုစားလေအမျိုးသမီးတွေကလေအမျိုးသမီးတွေပြင်ရရင်အမျိုးသမီးတွေကလေသူတို့အချင်းသူတို့ကိုယ်သူတို့ပဲလှအောင်ပြင်တတ်တာဒီအမျိုးသားတွေကဒီ transgender တွေကကြတော့လေ
Mm-hmm.
ပိုပြီးတော့လေအလှအောင်မြင်တယ်သူများကိုပိုပြီးတော့တောက်ပြောင်ပြင်နိုင်တယ်ပေါ့နော်များသောအားဖြင့်လက်မခံတာများတယ် L G B T တွေကအနှိမ်ခံရတယ်ပေါ့အဲ့ဒါမျိုးကြောင့်ဒီလုပ်ငန်းတွေမှာပဲစုပြုံပြီးတော့လုပ်တယ်ပြီးတော့တယောက်တယောက်လက်ဆင့်ကမ်းပြီးတော့အဲလုပ်လာတဲ့လုပ်ငန်းလိုဖြစ်သွားတဲ့အတွက်ကြောင့်ဒီလုံးဒီဆံပင်မိတ်ကပ်မှာတော့အောင်မြင်နေကြတာပေါ့လေညာ
ในชุมชนนี้มีร้านทำผมอยู่หกร้าน และทุกร้านดำเนินกิจการโดยคนข้ามเพศทั้งหมด ไม่เฉพาะร้านแบบนี้ แต่ยังรวมถึงร้านหรูหราราคาแพงบางร้านด้วย อุตสาหกรรมทำผมและเสริมสวยในเมียนมาขับเคลื่อนไปด้วยกลุ่มคนข้ามเพศ เป็นเศรษฐกิจที่เกือบจะผูกขาดโดยคนกลุ่มเดียว นอกจากจะเผชิญแรงกดดันจากสังคมและครอบครัวแล้ว ความยากลำบากอีกประการของชาวเพศหลากหลายในเมียนมาคือรักร่วมเพศถือเป็นความผิดตามกฎหมาย กฎหมายที่ว่าคือประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด มาตรา สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เป็นกฎหมายที่เป็นมรดกตกทอดจากเจ้าอาณานิคมอย่างอังกฤษ และกฎหมายนี้ยังคงบังคับใช้จนถึงทุกวันนี้
They call, they don't say the homosexuality, but it's unnatural sex.
Which is very broad.
Very broad, but it could be anything. So, you know, people would arrest it and then threatened by the police that you would be charged under three seven seven. So you pay money or go to jail. So many, you know, L G B T people, particularly gay men, pay a bribe or money to the police. So the law is used as a kind of A T M machine.
ที่จริงแล้วแม้ว่าจะมีกฎหมายนี้อยู่ แต่ก็ไม่ได้บังคับใช้อย่างเคร่งครัด แต่การมีอยู่ของกฎหมายฉบับนี้กลายเป็นช่องทางให้ตำรวจบางนายรีดไถข่มขู่และเลือกปฏิบัติต่อชาวเพศที่สาม
So police can use that and also abuse the law to arrest anyone. So anyone found in somewhere in some, some time, police could be arrested and charged under the three seven seven.
ဒီမှာဆိုရင်မနှစ်ကဆိုရင်အမှုတွေဆိုရင်အဲ့လိုရဲတွေက L G B T ကိုသူတို့ဟိုကျင်စက်တွေပေါ်ကားတာကျင်စက်နဲ့စမ်းပြီးတို့သွားတာတို့အဲ့လိုမျိုးလုပ်တာတွေရှိတယ်။ပြီးရင်အာဒီအချုပ်ခန်းတွေထဲမှာဆိုရင်ဒီ L G B T တွေကရင်သားတွေရှိတယ်ဆိုရင်အဲရင်သားတွေကိုသူတို့နံပါတ်တုတ်တွေနဲ့အဲ့လိုထိုးတာမျိုးတွေပြီးရင်တကိုယ်လုံးချွတ်ပြီးတော့ထားတာမျိုးတွေအဲ့လိုမျိုးတွေပေါ့လေလုပ်တာတွေခံရတာ။
ชาวพม่าส่วนใหญ่โดยเฉพาะคนรุ่นเก่าชิงชังเจ้าอาณานิคมที่เข้ามากดขี่สูบเลือดเนื้อและสร้างความแตกแยกไว้ให้ ความเป็นอังกฤษหลายๆอย่างถูกปฏิเสธเมื่อพม่าได้เอกราช ตัวอย่างหนึ่งที่เห็นได้อย่างชัดเจนทุกวันคือการจราจรของเมียนมานั้นไม่ชิดซ้ายตามอังกฤษทั้งๆที่รถยนต์เกือบทั้งหมดในประเทศเป็นรถยนต์พวงมาลัยขวา แต่กับกฎหมายเก่าที่ริดรอนสิทธิส่วนบุคคลกลับยังไม่ถูกยกเลิก
We are currently working on two advocacy things. One is to, uh, to stop police abuse against the transgender woman under arrest and under detention. So we give uh, legal, legal services when there's someone is arrested, and we got the friends of the lawyer who provide, you know, defense and get the kind of legal procedure. This is case by case. But our natural goal, natural advocacy is to abolish the Article three seven seven, which is threatening, make every single L G B T under insecure situation. So we have My home is my country. I have a dream to go back and stay in my country forever. But it's not easy to go back.
เมียนมาสังคมแบบอนุรักษ์นิยมเข้มข้น คนกลุ่มเพศหลากหลายถูกรังเกียจแม้กระทั่งจากครอบครัว คนเหล่านี้จึงมักไม่ค่อยกล้าเปิดเผยตัวตน เมื่อไม่นานมานี้มีข่าวการแต่งงานของคู่เกย์คู่แรกในเมียนมาปรากฏตามสื่อต่างๆ ตินโกโกและเมียวมินเต ใช้ชีวิตคู่ร่วมกันอย่างเงียบๆมาสิบปีแล้ว และต้องการฉลองวาระพิเศษนี้ในกลุ่มเพื่อนๆแต่ภาพในงานแต่งงานหลุดรอดออกไปและแพร่กระจายอย่างรวดเร็วในโลกไซเบอร์ ภาพชายหนุ่มหน้าตาคมคายสองคนในชุดพื้นเมือง คล้องคอด้วยพวงมาลัยดอกมะลิกำลังหอมแก้มกันอย่างหวานชื่น ถูกโจมตีอย่างรุนแรงและเสียหาย
အဲရတော့လူကိုလာပြီးတော့မှအဲ့လိုမျိုးထိတ်တိုက်နဲ့လောက်တာ တော့မရှိဘူး။ဒါပေမဲ့ပုံတွေတက်လာတယ်ပုံတွေတက်လာတယ် Facebook ကနေတော့စော်ကားခံနေရတာအခုချိန်ကြီးပဲ။
မရှိဘူး ဘလို့ဘလို့ဒီဒီဒီပုံနေ
အဲဒီလိုပုံတွေတက်လာတယ်ဒီလိုပုံတွေတက်လာတယ်နှစ်ယောက်ယောက်ျားလေး နှစ်ယောက်ဒီလို မင်္ဂလာဆောင်တဲ့ပုံတွေဒါအခုချိန်ကြီးကျွန်တော်တက်နေတယ်
This picture
ဒီပုံတွေကို သူတို့ခုထိသုံးလုံးပဲပေါ့
ဟိုတနေ့ ဟိုသုံးလုံးပဲ Facebook ပေါ် နဲ့
တချို့ ဟွာလေး တုံးတာပဲ
အဲ့ စကားတော့ troll troll လုပ်တော့မယ်
အဲထိုးလို့ တော့မယ် အဲ့ အဲ့လိုမျိုး
อืม ဒါ ဒါမဲ့ ဟွာပေါ့ဟိုဒီ အခုနောက်ပိုင်း gay couple လေးလည်းနည်းနည်းလေးတချို့ဟာ လေးလည်းများလာတာ လည်းရှိတယ်။
อืม များ လာရှိ
မန္တလေးလိုနေရာမျိုးမှာရန်ကုန်မျိုးရန်ကုန်လိုနေရာမျိုးမှာအဲ့လိုမျိုးပေါ့ transgender နဲ့ man style နဲ့နေတာမျိုးလည်းရှိတယ်။ဒါပေမဲ့ခုနပြောတဲ့ man style ကနည်းနည်းပိုပြီးတော့မှ open type ဖြစ်လာတာပိုများတယ်။
แม้ถูกรังเกียจถูกโจมตีอย่างหนักหรือหวาดกลัวแค่ไหนแต่เพื่อที่จะได้เป็นตัวของตัวเองและได้อยู่กับคนรัก คู่แต่งงานนี้ก็ใช้ความกล้าหาญอย่างมากเพื่อที่จะดำเนินชีวิตของตัวเองต่อไป อพาร์ตเมนต์เล็กๆในย่างกุ้งที่ทั้งสองเช่าอยู่วันนี้มีสมาชิกใหม่เพิ่มเข้ามาอีกหนึ่งคน เด็กชายวัยสามขวบท่าทางร่าเริงและซุกซนคนนี้เป็นเด็กกำพร้าที่ทั้งคู่รับมาเป็นบุตรบุญธรรมเพื่อเติมเต็มครอบครัวเล็กๆของเขา
အဲ့ဒါကဘာကိုအခြေခံလဲဆိုတော့ချစ်ခြင်းမေတ္တာကိုအခြေခံပြီးတော့မှလုပ်ဖို့လို့တော့ကိုကျွန်တော်တို့ကရည်ရွယ်လိုက်တာပေါ့နော်အဲချစ်ခြင်းမေတ္တာလို့ပြောတဲ့နေရာမှာကျွန်တော်တို့မြန်မာအသိုင်းအဝိုင်းကလူတွေကမြင်နေတဲ့ဟာချစ်ခြင်းမေတ္တာဆိုလို့ရှိရင်ယောက်ျားနဲ့မိန်းမနဲ့ပဲချစ်ကြမယ်ဆိုတဲ့ဟာပဲရှိတယ်။ယောက်ျားယောက်ျားချင်းမိန်းမမိန်းမချင်းချစ်ခြင်းမေတ္တာနဲ့နေတယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒါကသဘာဝကိုလွန်ဆန်တဲ့သူတွေသဘာဝမဟုတ်တဲ့သူတွေလို့ပြောကြတယ်။ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့တွေကသူတို့ပြောတဲ့သဘာဝကိုလွန်ဆန်တဲ့သူတွေဖြစ်နေတယ်သူတို့ပြောသူတို့ပြောလို့ပုံစံဆိုရင်တော့ဖြစ်နေတယ်။ Okay ဒါပေမဲ့သဘာဝလွန်ဆန်တဲ့သူတွေကဘာဖြစ်လို့ဒီဆယ်နှစ်ဆိုတဲ့အတိုင်းအတာအထိကိုကျွန်တော်နေနိုင်လာခဲ့ကြတာလဲ။အဲတကသူတို့ခုနပြောနေတဲ့သဘာဝမလွန်ဆန်ထားတဲ့ယောက်ျားနဲ့မိန်းမဆိုတဲ့သူတွေကချစ်ကြပါတယ်ကြိုက်ကြပါတယ်လို့ပြောပြီးတော့မှတစ်နှစ်နှစ်နှစ်အတွင်းမှာတွေကိုကွဲသွားတဲ့သူတွေရှိတယ်။အဲ့ဒါကလေးတစ်ယောက်နှစ်ယောက်ရပြီးတော့မှစိတ်သဘောထားချင်းမတိုက်ဆိုင်နေပြီးတော့မှကွဲသွားတာတွေရှိတယ်။ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တို့ကျတော့သူတို့ပြောတဲ့သဘာဝလွန်ဆန်တဲ့သူတွေပြောပြီးတော့ဘာဖြစ်လို့ဆယ်နှစ်အတိုင်းအတာအထိကိုနေနိုင်တယ်လဲပေါ့။အဲ့ဒီအချက်ကိုကျွန်တော်ချပြချင်တာပါ။အဓိကချစ်ခြင်းမေတ္တာကိုပဲကျွန်တော်ချပြချင်တာ။
แม้จะเปิดเผยตัวตนได้มากขึ้นแต่ในอีกด้านการเป็นที่รู้จักมากขึ้นก็เป็นช่องทางให้ถูกโจมตีจากผู้ที่ไม่เห็นด้วยโดยเฉพาะกลุ่มศาสนา การเป็นเพศทางเลือกถูกนำไปเชื่อมโยงกับความเชื่อทางศาสนาเรื่องผลของกรรม นั่นคือความเชื่อที่ว่าการเป็นคนเพศทางเลือกนั้นเป็นบาปตั้งแต่ชาติปางก่อนเนื่องจากทำผิดพลาดไว้ ทำให้ต้องมาทนทุกข์ทรมานในชาตินี้ ความเชื่อเช่นนี้มีพระภิกษุบางรูปเป็นผู้เผยแพร่
Actually, religious teaching never say against homosexuality, but the interpretation of the some religious people against homosexual people is very, very negative. So, and also they always, you know, the, say that homosexuality is a sin from previous life. You did something wrong in your previous life, that's why you are suffering like a homosexual people in this life. So this kind of teaching is widely, you know, um, known among the, our society, and that the religious, wrong religious message make people more vulnerable.
ในวิถีชีวิตของชาวเพศหลากหลายในเมียนมาที่ท้าทายที่สุดน่าจะเป็นเรื่องวัฒนธรรมศาสนาและความเชื่อของคนในสังคม เป็นการยากที่จะยกเลิกหรือเปลี่ยนแปลงกฎหมาย แต่การล้มเลิกหรือเปลี่ยนแปลงความเชื่อนั้นยากยิ่งกว่า